สวัสดีครับ <coughs> วันนี้อยู่กับร้าน RAKGAME นะครับ วันนี้จะเป็นการ test แผ่นเกม PES 2020 ก่อนจัดส่งให้ลูกค้านะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจซื้อเครื่องเกม PS4 PS5 Nintendo Switch ติดต่อร้าน RAKGAME ได้นะครับ หรือสนใจขายเครื่องเกม PS4 PS5 Nintendo Switch ติดต่อร้าน RAKGAME ได้นะครับ ใช้เวลาลงข้อมูลประมาณ 4 นาทีนะครับ อันนี้เป็นการเทสเกม PES 2020 นะครับ ก่อนจะส่งลูกค้านะครับ ทางร้านเรามีบริการทำความสะอาดเครื่อง PS4 PS5 นะครับ ลงซิลิโคนแล้วก็เปลี่ยนแผ่น thermal pad ใหม่นะครับ ร้านเรามีบริการนะครับ PS4 ราคาเริ่มต้นที่ 300 บาทนะครับ ส่วน PS5 จะราคาเริ่มต้นที่ 500 บาทนะครับ ร้านเราตั้งอยู่ที่พระราม 2 ซอย 33 นะครับ แขวงบางมดเขตจอมทองกรุงเทพนะครับ ตอนนี้เหลือประมาณ 60 วินาทีนะครับ โอเคเบื้องต้นแผ่นสามารถลงข้อมูลได้ปกตินะครับ ตัวแผ่นสามารถใช้งานได้ปกตินะครับ โอเควันนี้ประมาณนี้นะครับสำหรับวันนี้ขอขอบคุณนะครับขอบคุณที่อุดหนุนร้านRAKGAMEนะครับ